ดูที่ตัววัดไฟนะเอ้ยตัว มัลติมิเตอร์นะครับ สตาร์ทเครื่อง สมมติว่าหลอดไฟสถานะมันขาดนะไดชาร์จมันจะยังชาร์จไหม ผมจะเปิดกุญแจนะครับอันนี้คือสมมติว่าเป็นกุญแจรถนะครับกุญแจสตาร์ทนะครับ เนี่ยฟิวส์ขาดเรียบร้อย สวัสดีครับในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการต่อวงจร ไดชาร์จของรถไถคูโบต้า ซึ่งอาจจะเป็น ไม่เฉพาะของคูโบต้านะครับที่ใช้ระบบนี้นะ ระบบไดชาร์จแบบนี้นะครับ ก็คือจะมี สายไฟออกที่ตูดไดชาร์จสองเส้น แล้วก็มีสายหลักเส้นหนึ่งทั้งหมดจะเป็นสามเส้นนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตา วิธีการต่อเดินสายไฟนะ เริ่มจาก สายดินนะครับสายดินสายกราว เรียกว่าสายดินแล้วกันง่ายดีนะสายดินก็คือออกจากขั้วลบของแบตเตอรี่ แล้วก็มาลงที่โครงตัวถังของรถหรือว่าของไดชาร์จ นะ นี่ก็จะเดินมาเส้นหนึ่ง แล้วทีนี้ มันก็จะมีสายไฟแช่นะครับเส้นหนึ่ง ออกมาจากเสาหลักของไดชาร์จ มันก็จะเป็น ตัวนี้มันจะเป็นหลักชาร์จนะครับชาร์จไฟเข้ามาที่แบตเตอรี่นะ เข้ามาตรงนี้นะครับ เข้ามาตรงที่แบตเตอรี่ขั้วบวกนะครับขั้วบวก อ่าทีนี้ มาถึงระบบกุญแจนะครับ ก็จะต่อออกจากขั้วแบตเตอรี่ขั้วบวกนะครับ อ่านี่นะครับกุญแจนะครับกุญแจสตาร์ทนะครับ ง่ายๆฉบับนายช่างรถไถนะครับต้องเรียบง่ายเข้าใจง่ายๆนะครับ แล้วก็จะมี สายไฟอีกเส้นหนึ่งนะครับ วิ่งออกมาจากกุญแจนะครับเส้นนี้ก็จะวิ่งออกจากกุญแจนะ ก็จะมาผ่านฟิวส์ก่อนนะครับเพื่อเป็นการป้องกันวงจรนะครับแล้วก็จะวิ่งมา เส้นหนึ่งก็จะวิ่งเข้ามา ตรงตูดไดนะครับที่เป็นสาย R นะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งนะครับจะแวะมาที่หลอดไฟแจ้งสถานะ อันนี้ก็จะเป็นหลอดไฟที่แจ้งสถานะที่หน้าปัดนะครับก็คือไฟชาร์จไม่ชาร์จนั่นเองถ้าไม่ชาร์จไฟหลอดนี้มันจะโชว์นะครับ สายไฟมันก็จะวิ่งเข้ามา ตูดปลั๊กตรงนี้นะครับ เป็นสาย L นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูภาพรวมๆกว้างๆนะครับ สำหรับท่านที่กำลัง อยากจะรู้เกี่ยวกับระบบ ของไดชาร์จ เกี่ยวกับระบบสายไฟ ในรถยนต์นะครับ อันนี้ผมจำลองมาเป็นแบบง่ายๆนะครับ ให้เข้าใจได้ง่ายๆ อ่า ทีนี้มาดู เดี๋ยวผมจะลองเชื่อมนะครับ สมมุติว่าจะเปิดกุญแจนะครับ อ่า ถือกล้องให้หน่อยครับ ผมจะเปิดกุญแจนะครับ อันนี้คือสมมุติว่าเป็นกุญแจรถนะครับ กุญแจสตาร์ทนะครับ เปิดให้ดูว่าไฟแจ้งสถานะมันจะทำงานยังไงนะครับ ถ้าเราเปิดกุญแจนะครับ ก็เหมือนกับการเชื่อมสายไฟเส้นนี้นะครับ เข้ามาที่หลอดไฟสถานะนะครับ เปิดกุญแจปุ๊บนะครับ หลอดไฟมันก็จะติด อ่านะครับ ดูที่หลอดไฟนะครับ มันจะติด พอเราปิดกุญแจนะครับ พอเรา ดับสวิตช์ปิดกุญแจปุ๊บนะครับ หลอดไฟแจ้งสถานะมันก็จะดับนะครับ อ่า แล้วทีนี้ บางท่านก็อาจจะสงสัยนะครับ เวลาที่เราสตาร์ทเครื่อง แล้วทำไมหลอดไฟแจ้งสถานะมันไม่ดับนะครับ ก็คือไดชาร์จมันไม่ชาร์จนั่นเองนะครับ อ่า นะครับ ถ้าไดชาร์จที่เป็นปกตินะครับ ไดชาร์จ ถ้ามันปกติมันไม่เสียนะครับ เวลาสตาร์ทเครื่อง หลอดไฟแจ้งสถานะตรงนี้นะครับ มันต้องดับนะครับ หลอดไฟแจ้งสถานะมันต้องดับ แต่ว่าถ้าเราเปิดกุญแจค้างเอาไว้อย่างนี้ หลอดไฟมันก็จะยังคงโชว์ อ่า แล้วทีนี้ลองสมมุติสตาร์ทนะครับ จะสตาร์ทเครื่อง จะสตาร์ทเครื่องนะครับ ด้วย สมมติว่าเป็น อ่า สตาร์ทเครื่องนะครับ สตาร์ท สตาร์ท ฟิวส์ไม่แน่นนะครับ ฝาฟิวส์ไม่แน่น อ่า โอเค ได้แล้ว นะครับ จะสตาร์ทนะครับ สมมุติว่าเราสตาร์ทเครื่อง อ่า จะสังเกตว่าหลอดไฟสถานะมันดับนะครับ เพราะว่า ไฟที่ออกมาจากตูดไดตรงนี้นะครับ มันเป็นไฟลบนะครับ พอตัวไดชาร์จมันทำงาน มันก็จะกลายเป็นไฟบวกนะครับ ซึ่งบวกกับบวกเจอกัน หลอดไฟมันก็จะไม่สว่างนะครับ แต่ตอนนี้ถ้ามันดับฝั่งนึงมันจะเป็นบวก ฝั่งนึงมันจะเป็นลบนะครับ ก็จะทำให้ตัวหลอดไฟ มันติดสว่างขึ้นมา แล้วทีนี้ถ้าเราทำงานสตาร์ทเครื่อง นะครับ กระแสไฟมันก็จะไหลเป็นบวกนะครับ มันก็จะทำให้หลอดไฟมันดับ อ่า แล้วทีนี้ มาดูวิธีการ อ่า มาดูว่า ถ้าสมมตินะครับ ถ้าสมมติ ว่าหลอดไฟสถานะ อ่า มัน มันขาดนะครับ ไดชาร์จมันจะยังชาร์จไหมนะ ถ้าสมมติว่ามันไม่มีหลอดตรงนี้นะครับ สมมุติว่ามันขาดนะ ผมจะดึงออกเส้นหนึ่ง ดึงตัวหลอดไฟสถานะออก ตรงนี้นะครับ สมมุติว่าหลอดไฟสถานะมันขาดนะไดชาร์จมันจะยังชาร์จไหม เดี๋ยวใส่ฟิวส์ก่อน ฟิวส์เหมือนเดิม มันจะชาร์จไหมเดี๋ยวจะ วัดด้วย เครื่องวัดนะครับ เอาไงวะ อ่า จะสังเกตที่มัลติมิเตอร์นะครับมัลติมิเตอร์ว่าตอนนี้สถานะของไฟแบตเตอรี่นะครับสิบสองโวลต์ อ่ะมาลองสตาร์ทเครื่องนะครับ เอาทั้งๆที่หลอดไฟสถานะ สายมันขาดนะครับสมมุติว่าสายมันขาดหรือว่าหลอดมันขาดนะครับระบบไฟเส้นนี้ไม่สมบูรณ์นะครับมีปัญหามันจะดับไหมเอ้ยมันจะชาร์จไหมนะครับ อ่ะลองดู สตาร์ทเครื่อง สรุปนะครับก็คือยังคงชาร์จอยู่ แต่ว่า เราจะไม่รู้ว่า ไดมันชาร์จหรือว่าไม่ชาร์จ ถ้าเวลาไดมันไม่ชาร์จเราจะไม่รู้นะครับเพราะว่าหลอดไฟสถานะมันไม่โชว์นะ อ่ะและทีนี้ถ้าสมมุติว่า สายไฟเส้นนี้นะครับสายไฟหลัก R นะสมมุติว่ามันขาดนะครับหรือว่าฟิวส์มันขาดนะ หรือว่าฟิวส์มันขาดนะครับ มันจะชาร์จไหม สมมุติสายไฟหลัก R นี้มันขาดนะครับ มันก็เหลือแค่ไฟสถานะนะครับ เอาอย่างนี้นะง่ายดี อ่า สมมุติว่าสายไฟเส้นนี้นะครับมันขาด ฟิวส์มันขาดอ่ะอันนี้คือฟิวส์มันขาดนะครับทำให้เข้าใจง่ายๆนะ เปิดกุญแจนะครับอันนี้คือฟิวส์มันขาดแล้วนะเข้าใจตรงกันนะครับเนี่ยฟิวส์ขาดเรียบร้อย ไฟเข้าหลัก R สาย R นะครับ แล้วไดมันจะชาร์จไหมกระแสไฟที่มันมาเข้าแบตเตอรี่มันจะชาร์จไหมอันนี้คือไฟปกติครับ อ่าสตาร์ทเครื่องทำงาน สรุปนะครับไม่ชาร์จนะครับสรุปว่าไม่ชาร์จนะครับถ้าสายไฟเส้นนี้ เกิดการ ชำรุด อาจจะเป็นพวกแจ็คมันขึ้นขี้เกลือนะครับหรือว่าสายไฟข้างในมันเป็นคราบขี้เกลือขาดในหรือว่าฟิวส์ขาดนะครับ อะไรประมาณนี้ อ่ะลองใหม่อีกทีหนึ่ง ยังไงวะ อ่ะ มันอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมจะเอาฟิวออกนะ สมมุติ
ก็ปีกว่ามันยังย่องตัว
สมมุติว่าฟิวมันอยู่ตรงนี้นะครับ
ตำทั่ว
เอาฟิวออกแล้วกัน เข้าใจ น่าจะเข้าใจแล้วนะครับ เปิดนะครับ เปิดกุญแจ โอ้โห กุญแจนะครับ เข้าใจง่ายมากนะครับ ฉบับนายช่างรถไถนะครับ ต้องเรียบง่ายเข้าใจ โอเค ดูที่ ดูที่ตัววัดไฟนะเอ้ย ตัวมัลติมิเตอร์นะครับ สตาร์ทเครื่อง อ่า นะครับ ก็จะเห็นภาพรวมๆนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้เห็นภาพรวมๆเลยครับ กล้องสูงๆขึ้นเลยนะครับ จะให้เห็นรวมๆโดยหลอด หลอดไฟสถานะมันจะดับนะครับ อ่า นะครับ เวลาเครื่องทำงานสังเกตนะครับ เข็ม เข็มมันจะขึ้นนะครับ ตัวก็แสดงว่าไฟที่มันชาร์จเข้าแบตเตอรี่ มันเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะสามารถถ่ายเทกระแสไฟจากไดชาร์จไหลเข้าแบตเตอรี่นะครับ อุ้ย หลุด อ่ะ เอามาอีกทีหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าค่าไฟแรงดันไฟมันเพิ่มขึ้นนะครับ เป็น สิบสี่ โวลต์นะ แล้วก็กระแสไฟตรงหลอดไฟโชว์สถานะมันดับลง โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับ ทีนี้กับการจำลองระบบไฟฉบับนายช่างรถไถนะครับ ก็คิดว่าน่าจะทำให้หลายๆท่านนะครับ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบไฟตอนนี้อยู่นะครับ ได้นำไปประยุกต์ใช้หรือว่าจะเกิดความเข้าใจในระบบไฟมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายนะครับ ลดค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษารถของเรานะครับถ้าเราซ่อมเองซ่อมเองเป็นนะ ก็จะทำให้เราลดค่าใช้จ่ายลงได้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์นะครับ <laughs> เป็นประจำนะ <laughs> ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับ ถ้าคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะ แล้วก็คอยติดตามในวิดีโอหน้านะครับ จะทำเนื้อหาสาระที่มันมีประโยชน์แบบนี้นะครับ ออกมาให้ได้รับชมเรื่อยๆ โอเค สวัสดีครับ